สวัสดีวันที่2นะครับทุกคนวันนี้คือตื่นสายมาก แล้วจะไปเกาะเซนโตซานะครับ ตอนนี้ก็เที่ยงจะเที่ยงแล้วทุกคน คือแดดร้อนชิบเป่งเลย นี่กำลังเดินไปรถไฟฟ้านะครับ เดี๋ยววันนี้จะพาทุกคนไปเที่ยวเกาะเซนโตซานะครับผมแล้วก็เดี๋ยวไป คอยติดตามกันนะครับ
อยู่ที่นี่นะครับก็สามารถใช้บัตรเครดิตของประเทศไทยแตะเข้าได้เลยยิ่งเป็น Citibank หรือ TMB เนี่ย ไม่เสียในส่วนของค่าธรรมเนียมด้วยนะทุกคน แล้วนี่ต้องนั่งรถไฟ จาก พญาเลบานะครับไปที่ Harbour Front ประมาณ 20 สถานีเกือบชั่วโมง คือนานมาก ตอนนี้รถก็มาแล้ว
นะครับทุกคนแต่ว่าก่อนที่จะข้ามไปเซนโตซาขอแวะทานข้าว เช้าข้าวกลางวันก่อนนะทุกคน คือจำได้ว่าในนี้มีร้านอาหารไทยร้านหนึ่งเธอ แต่ไม่รู้ว่าเขาปิดไปหรือยัง เดี๋ยวเดินหาก่อน เผื่อถ้ายังไม่ปิดก็จะกินนะครับอาหารไทย นี่ไงเธอเจอแล้ว เนี่ยไม่เมาไม่กลับบ้านนะร้าน เมนูก็แอบแรงอยู่นะ เดี๋ยววันนี้เราจะสั่งเป็น Thai grilled pork with rice ละกัน นี่นะครับข้าวของเรานะครับผมเป็นข้าวหน้าไก่ ย่างหรือเปล่า นี่ครับในราคา 8 ดอล กับ Thai milk tea 2.5 ดอลรวมเป็น 10 ดอลนะครับ มือหนึ่งสองสามถ้วย สภาพ ท้องฟ้าสิงคโปร์สวยงาม เนี่ยครับทุกคนข้างล่างข้างหลังก็เป็นเกาะเซนโตซานะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะ ขึ้นรถไฟฟ้าไปนะ แต่ว่ามันสามารถเดินข้ามไปที่เกาะเซนโตซาได้นะ เพราะว่าเพื่อนเคยเดินกลับออกจากเกาะเซนโตซามา แล้วก็มี cable car นะครับ ข้างหลังไม่รู้จะเห็นหรือเปล่าตรงนู้นข้างบน อยากขึ้นเหมือนกันแต่กลัวความสูง เดี๋ยวเราไปขึ้นรถไฟดีกว่า ไปครับ เธอโชคดีมาก ปกติข้ามไปเซนโตซาประมาณ 4 ดอลนะครับ แต่ว่าวันนี้เขาบอกว่าฟรี ขึ้นรถไฟไม่ถึง 10 นาทีนะครับ เราก็มาถึงแล้วเกาะเซนโตซาที่แรกที่เราแวะนะครับ เราจะไป หน้า Universal กันนะครับผม แอบรอนิดนึง แล้วเราก็อยู่หน้า Universal Singapore นะครับตอนนี้ แดดร้อนมาก แต่ว่าวันนี้ ไม่ได้เข้าไปข้างในนะครับผม เพราะว่า ครั้งนี้มารอบที่ 3 อย่างที่บอกก็คือเข้าไป Universal แล้ว 2 รอบ บวกกับค่าตั๋วช่วงนี้คือแพงมาก เฉพาะแค่ค่าเข้า ใน Universal เนี่ย 2,000 กว่าบาท ยังไม่รวมเครื่องเล่นนะครับ ถ้าจะซื้อเครื่องเล่นเพิ่มอีกประมาณ 1,200 ถึง 2,000 เลยแหละ ยิ่งถ้าเป็น Express อะไรอย่างเงี้ย โอ้ 2,000 แล้วมันปิด ถึง 6 โมงเท่านั้น ก็เลยคิดว่ามันไม่น่าคุ้มอ่ะ ก็เลยคิดว่า อยู่แค่ข้างหน้านี่แหละ แล้วก็เดี๋ยวจะไปที่อื่นต่อในเกาะเซนโตซา ซื้อของฝากนะครับ ข้างนอกก็มีให้ซื้อของฝากเหมือนกันนะครับ ผมก็อาจจะไม่ต้องถึงกับเข้าไปข้างใน แต่ว่าของมันจะน้อยกว่าข้างในนะ ใครอยากเห็นคลิปภายในของ Universal Singapore นะครับ เดี๋ยวจะไปค้นหาคลิปของรอบที่แล้วมาลงนะครับ
และนี่นะครับก็เป็นบรรยากาศภายใน Universal Singapore นะครับผม ความจริงข้างในมันก็จะแบบเยอะกว่านี้อีกนะ แต่ว่าคลิปหายไปไหนไม่รู้ และที่เห็นข้างหน้าก็คือ Sky Coaster นะครับ เป็นเครื่องเล่นที่เสียวมากและน่ากลัวมาก พอเล่นเสร็จนะครับ ลงมาถึงกับแบบเวียนหัว แล้วก็รู้สึกว่าเหมือนคอจะแตก
ในเกาะเซนโตซานะครับ ยังมีคิสเนียด้วยนะทุกคน และเครื่องบินที่นี่เป็น Qatar Airways นะ ถ้าบ้านเราจะเป็นAir Asia แต่ว่าช่วงนี้เหมือนน่าจะปิดแล้ว และคือบนเกาะเซนโตซานะครับ ไม่ได้มีแค่ Universal อย่างเดียวนะครับผมใครที่ชอบเล่นสวนน้ำนะครับ ที่นี่ก็มีเหมือนกัน แล้วเป็นสวนน้ำในทะเลด้วยดู บรรยากาศบนเกาะดีมากเลยนะ แบบท้องฟ้าสีฟ้า บวกกับต้น มะพร้าวอะไรเงี้ย เดี๋ยวเราจะข้ามไปตรงเกาะ สะพานคือแคบมากทุกคน และคือต้องเดินสวนทางกัน วิวสองข้างทางนะครับ จะบอกว่า น้ำทะเลที่นี่ ไม่ค่อยน่าเล่นสักเท่าไหร่เลยมันขุ่นๆไงไม่รู้นะ เธอ แล้วเราก็ขึ้นมาถึงข้างบนแล้วนะครับ เดี๋ยวถ่ายวิวให้ดูว่าแบบ ก็บรรยากาศมันดีนะ
นี่เขาบอกว่าบนเกาะนี้มีดอกไม้ทะเลด้วย มีสัตว์ทะเล มีหอย มีอะไรแมงดา ดาวทะเลปูก็มี แต่ที่เห็นเมื่อกี้คือไม่มี เห็นแต่ปลา ไม่พอมี มังกรคอมโมโดหรือเปล่า หรือตัวเลือก เฮ้ยนี่อะไรอะนาคปะ มีเต่าด้วย
ทนแดดไม่ไหวแล้วทุกคน ตอนนี้แบบ จะ4 โมงแล้ว เดี๋ยวจะออกจากเกาะเซนโตซาแล้วนะครับ ผมก็ พอหอมปากหอมคอบนเกาะนี้ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปช้อปปิ้ง ที่ Orchard Road นะ ถึง Orchard Road แล้วนะครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าห้างไอออนออชาร์ดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นห้างแบบรวม น่าจะทุกแบรนด์ที่เป็นแบรนด์เนมในโลกนี้เลยก็ว่าได้นะครับ
มีเวลาเหลือจาก Dolce Gabbana Cartier Tiffany & Co Dior Louis Vuitton คือใครสายช้อปปิ้งอะแค่ห้างนี้ห้างแรกที่ขึ้นมาจากรถไฟฟ้า Orchard ก็คือหมดตัวแล้วนะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในนะคะ ถัดมาก็เป็น Prada ตรงนู้นเป็นโค้ชนะ นี่หน้าห้างไอออนออชาร์ดครับทางฝั่งตรงนู้นก็มีอีกนะคะเป็นหลุยส์วิตตองเหมือนกัน คือแบรนด์เยอะมากแบรนด์เนม คือทั้งเส้นนี้ก็คือเป็นแบรนด์เนมหมดเลยนะครับ เข้ามาข้างในแล้วข้างในก็มีBottega มีกุชชี่นะ นี่เป็นหลุยส์วิตตอง ตรงนี้ก็Van Cleef & Arpels นะเป็น Saint Laurent Loewe Fendi ตรงโน้นอะไร Valentino เยอะมาก ใครสายช็อปคือแบบช็อปไปเถอะแค่ห้างแรกก็ นะจะ2 ทุ่มแล้ว
เราคงจะอยู่ในนี้ได้ไม่นานนะทุกคน เพราะว่า จะไปที่อื่นต่อนะจะไป Garden by the Bay อีก แล้วก็เดี๋ยวเดินที่ Orchard Road สักชั่วโมงหนึ่งอะไรเงี้ย แล้วก็ค่อยไปเที่ยวต่อนะครับ จะพาไปดูว่า Orchard Road มีอะไรอีก มา Orchard รอบนี้คือไม่ได้เสียเงินเลยนะครับ เพราะว่า save เงินไว้ดีกว่า เลยไม่ได้ช้อปปิ้งนะครับ เดี๋ยว จะเดินไปขึ้นรถไฟฟ้านะครับ ที่จะไปมารีนาเบย์นะครับผมเพื่อจะไป Garden by the Bay จะพาไปดูสวนที่ Garden by the Bay นะครับ ช่วง เวลาเย็นๆแบบนี้ก็น่าจะสวย
เกือบลืมไปแฮะ เพราะว่าบนถนนออชาร์ดจะมีแบบแนวหมู่บ้านจีนๆเก่าๆอะไรเงี้ยอยู่ในซอกในหลืบด้วย ระหว่างทางที่จะเดินไปสถานีรถไฟฟ้า มันจะเป็นหลืบ ตรอกก็ได้อะไรเงี้ยก็เข้ามามันก็มีที่ถ่ายรูป ประปราย ระหว่างทางเดินก็คือร่มรื่นมากเธอมีต้นไม้เต็มไปหมด อยากให้กรุงเทพมีแบบนี้บ้าง เดินแล้วแบบดูชิลดีอะ
ถึงแล้วทุกคน Garden by the Bay นะครับ ดูวิวรอบๆคือร่มรื่นเวอร์ อยากไปขึ้นนู้นอ่ะ ว้าว จะขึ้นไปบนนู้น ขึ้นไปถ่ายวิวให้ทุกคนดูนะครับ คนตอนนี้ขึ้นมาข้างบนแล้วนะครับผมดูวิว เดี๋ยวถ่ายวิวให้ดูนะ คือดีข้างบนนี้เห็นวิวแบบว่า panoramic เลยแบบ360องศาเลยนะทุกคนแต่ว่าขึ้นมาบนนี้นะครับก็จะมีค่าใช้จ่ายอยู่ประมาณ8ดอลนะครับหรือว่าประมาณ200บาทนะครับผมก็สามารถซื้อออนไลน์ได้นะเมื่อกี้ฉันก็ซื้อออนไลน์แล้วก็ตัดพันบัตรเอานะครับ200บาทถ้วนเลยมั้ง ก็ดีอ่ะ โอ้ยลมดีนะ อากาศดีด้วย มองเห็นตึก Marina Bay แล้วตรงนู้นก็เป็น Singapore Flyer ส่วนตรงนั้นคือเป็นสวน ดอกไม้อะไรสักอย่างเนี่ยมีค่าเข้าอยู่เด้อ จะบอกว่านี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่ไม่ควรพลาดเวลามาสิงคโปร์นะครับทุกคนก็คือ Garden by the Bay ลงรถไฟฟ้าสายสีน้ำเงินที่ Bayfront แล้วก็เดินต่อมาได้เลยนะครับก็เดินทางสะดวกเหมือนกันขึ้นมาถ่ายรูปกันยิ่งแบบว่าสักช่วงประมาณ6โมง5โมงเงี้ยฉันคิดว่าอากาศกำลังดีไม่ร้อนมากแล้วก็จะได้แสงที่สวยนะครับแต่ว่าตอนนี้มันเริ่มมืดแล้วฟ้ากล้องมันก็เลยจะแบบค่อนข้างดูเบลอๆนิดนึงนะ ภารกิจวันนี้ยังไม่หมดนะทุกคน เรากำลัง เข้ามาที่ Marina Bay นะครับผมก็จะมาเดินช้อปปิ้งกันต่ออีกสักเล็กน้อย แล้วก็จะไปดูโชว์น้ำพุ ถ้า ไปทันนะ แล้วก็ต่อด้วยไปไชน่าทาวน์ที่สุดท้ายแล้วก็จะกลับห้องนอนแล้วเธอ ฉันเหนื่อยมาก แอบอยากล่องเรือนะเหมือน feel อยู่เวนิสอะไรอย่างเงี้ยเธอ อ๋อ สำหรับห้าง Marina Bay นะครับ ใครที่เป็นสายแบบ Luxury Brand Name ก็คือล้มละลายแน่นอนถ้ามาที่นี่ เพราะมีครบทุกแบรนด์เธอ จะถ่ายมาให้ดูทุกช็อปก็ไม่ไหวมั้ง ความจำเต็มพอดี เมื่อกี้เข้าไปใน Hermes แล้วแบบฉันอยากได้กำไล แบบนี้แต่ว่าเป็น Soul Black มันไม่มีเธอ มันมีแต่ที่เป็น Double Tour ซึ่งแขนใส่ไม่ได้ มันจะพันประมาณ 3-4 รอบ เสียดายจัง เมื่อสักครู่นี้นะครับ ก็คือเข้าไปใน Cartier มาเพื่อไปดูกำไล Juste un Clou แล้วคือเจอเซลล์ SA คนนี้ คือเขาน่ารักมาก เดี๋ยวเราไปดูโชว์น้ำพุกันสักเล็กๆน้อยๆก่อนนะทุกคน เหมือนได้ยินเสียง กำลังจะไปช้อปปิ้งเลย แล้วเราก็มาถึงที่สุดท้ายของวันนี้นะครับสำหรับ EP นี้ก็คือ China Town กินอะไรดี ความจริงอยากกินข้าวมันไก่ เทียนเทียนแต่ว่าปิดแล้ว คิดว่าน่าจะไปต้องเป็นพรุ่งนี้เช้าแล้วแหละ ข้างในไชน่าทาวน์คือเงียบมากทุกคนแบบ ร้านมันเริ่มปิดแล้ว แล้วก็ ร้านไม่เปิดเยอะเหมือนกันนะครับ คิดว่าแบบว่ามันจะคึกคักกว่านี้อะไรเงี้ย ของกินก็ ถามว่าไม่ค่อยเยอะ ถ้าเทียบกับแบบ ในครั้งก่อนๆที่เคยมานะครับ
สุดท้ายต้องสั่งบะหมี่ในแกร็บ แล้วก็มากินที่โรงแรม
เหนื่อยมากทุกคนวันนี้ เดี๋ยวจะขอตัวกลับห้องก่อนนะครับ แล้วก็ เดี๋ยวไปติดตามกันต่อที่ EP 3 นะครับผม ซึ่งเราจะพาไปกินข้าวมันไก่ เจ้าดังในสิงคโปร์นะครับ และสำหรับคลิปหน้านะครับ จะไปเที่ยวที่ไหนต่อในสิงคโปร์นะครับผมก็ คอยติดตามกันด้วยนะครับ ก็เป็น EP สุดท้ายแล้วแหละทุกคนในสิงคโปร์นะครับ ก็วันนี้ยังไงก็ขอตัวลาไปก่อนสำหรับ EP นี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมหรือว่าใครจะกดแชร์ออกไปเนี่ย ก็จะไม่ว่ากันนะครับผมก็ขอขอบคุณมากนะครับ ที่เข้ามาดูช่อง CELLO LIFE นะครับผมยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย